คนด้วยนะครับ วันนี้โอ๊ย <gasps> ไม่ เสียงหาย ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่จริง
Yes finally เฮ้ย ใคร ใครขอ ใครดี เฮ้ย เฮ้ย สองคน อะไรของมัน ผมขอเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับ เอาละเอาเป็นใครดี <gasps> โอ้ อุ้ย จริงนี่ เดี๋ยว เอาใครเราใช่ไหม ตอนนี้เป้าหมายของเราคือ100นะครับ เป้าหมายของเราคือ100เราต้องไปถึง100เฮ้ยเร็วๆดิ ให้เราโยนตรงนี้เหรอ โยนใช่ไหม มามา มามา เดี๋ยวอ้ายจะโยนไปเอง นะจ๊ะ ทำไมเสียงหายอ่ะ เอาเลยครับอ้าย อ้ายรอก่อนอ้ายอ้ายรอก่อน อ้ายอ้ายอ้ายใจเย็นอ้ายใจเย็นใจเย็น มานี่ เออ จะรีบไปไหน เออ ผมขอโทษนะครับอ้าย ผมไม่ได้ตั้งใจอะ ผมไม่ได้ตั้งใจอะอ้าย อ้ายผมขอโทษ วิ่เออ คอยจะโยนไปตรงนั้น น้องขึ้นไม่ได้ อ้ายใจเย็นอ้ายมานี่อ้าย มานี่ ไปเออนั่นแหละมาอ้าย มาแล้วน้องจะอุ้มเองนะจ๊ะ ขึ้นยังไงวะ บ๊ายบาย อ้ายโยน เฮ้ยกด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  เกือบเลี้ยวเกือบกดเลี้ยวเกือบกดเลี้ยว เบื่อมากเลยที่ Roblox เสียงหาย น่าเกลียด เกือบตกเกือบตกเกือบตกลองทำแบบนี้ แบบนี้ ไม่ไหวแล้วอ่ะ เรากากกันไปใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยอ้ายอ้ายเดี๋ยวก่อนอ้ายใจเย็นผมขึ้นไม่ได้ Bro I'm not red ไม่ใช่ red ไม่ใช่สีแดง เฮ้ย โยน โยนแล้วดีสิเว้ย ไอ้ก็บอกอยู่ เอ็งเจลบาโคนี่ เอบาโคย ใช่เหรอ มันชื่อบาโคย โอ้ย อย่าแลกดิ ยอมแพ้แล้ว ใช้วิธีตามเขานี่แหละ โอ้ย ยอมแพ้แล้วเนี่ย ทำไงดีวะ ยอมแพ้แล้ว เบอร์ ไป แล้วก็อุ้ม อุ้ม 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 ตั้ง ลุกขึ้น อุ้ม อุ้ม อุ้มแล้วดิ เอ้า ทิ้งเอา เออ แน่ เราจะ เหนื่อยใจ เราก็เล่นกากด้วยไปเลย เกือบตก เห็นไหม เราต้องใจเย็น มันเป็นแค่เกม มันเป็นแค่เกม เราไม่ต้องคิดมากนะ มันเป็นแค่เกม ไม่ต้องคิดมาก มันเป็นแค่เกม มันเป็นแค่เกม เฮ้ย ไม่ชอบเลย เปลี่ยนคู่เลย ปวดหัว ไป ไปทำไมตรงนู้นนี่ โอ้ ไม่เอาเลย ตอนนี้นะครับ ได้ทำการเปลี่ยนคู่แล้วนะครับ จุดหมายของเรา เราจะเปลี่ยนเป็นจาก 100 เป็น 50 พอ เพราะมันน่าจะปวดหัว เฮ้ย อย่า ใจเย็น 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 เราเปลี่ยน เฮ้ย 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 เอ้า เราจะโยนเราทำไมอ่ะ โอ้ โอ้โง่ มันไม่ได้เล่นแบบนั้น โอ้ ดีไว มันไม่ใช่สีฟ้า มันไม่ใช่สีฟ้า ไม่ได้ มานี่ มันน่าเบื่อจังเลย เฮ้ย มารีไวออย อ้า ปวดหัวพอกันเลย เหมือนไอ้หัวน้ำเงินเมื่อกี้นี่แหละ จุดหมาย จุดหมายของเราคือ 50 เมตรนะครับ เราเปลี่ยนจาก 100 เป็น 50 เพราะว่ามันน่าปวดหัวเกินไป เองไม่ใช่สีแดง โอ้ เองเราไม่ใช่สีแดง ใจเย็น เอ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นก่อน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 ทรูทรูยุน ไปไหนแล้วไปหมดเลย อุ้ย ทำไมเราต้องเป็นสีฟ้าด้วยวะ ไม่อยากเป็นสีฟ้า ไม่อยากเป็นสีฟ้าแต่อยากเป็นเกย์ครับ พอแล้วแค่นี้แหละเล่นแค่นี้แหละจบ